สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อ
เห็นบ่บ้านเขาก็หาแต่โหด หาแต่โหดเขาปลูกบ้านเขามันซุ่มเด้อ
ก็แม่นเอาถึงเลย
เจ้านี่โหดมื้อเช้า มื้อแลงแห้งเหี่ยวยุบ ของดินทราย
สาดงามเนาะเขาปลูกของฝั่งนี้เนาะ
ของเขาหันเขาบ่ได้โหดนะมันซุ่มเด้อดินตุ่ม
ผู้พี่น้องเขาจะปลูกผัก สบายดียามเช้าเด้อพี่น้องกำลังสิไปตลาด ไปตลาดเนาะพี่น้องอุ้ยสภาพหน้าตาตอนเช้า เอาไหมถือให้แหน่ ออกก่อนกัน ถ้าได้เหลือไก
อวยทางนี้บ่นี่
ฮะ
นี่บ่
บ่น่าอวยทางนั้นก็เห็นตัวเองแต่ว่า คันอยากถ่ายเอาตัวเองก็เห็นทางนั้น ขับรถบ่ค่อยเก่งปานใด แม่เอาให้ละ
รถตัวเองจนบ่หานอารมณ์นั่น โอ้มันนักขามเห็ดอันนี้นะเฮ้ยจนเขาเห็ดแดวได้
ฮะ
นักขามเห็ดคำแพงจนแดว
ไปพี่น้อง ไปแม่ขึ้น ไปตลาดกี้แม่เนาะสบายดี
อี
ไป
มึนหนาว
ไปพี่น้องพาอีแม่มาตลาดบ่เคยพาอีแม่มาตลาดจักเทื่อจะเคยมาอยู่บ่แม่ตลาดคำแปง เคยอยู่บ่
เคยอยู่ดำเถื่อน
<laughs> ตีตน บ่เคยมาตลาด ไปครับ มา ซื้อของพี่น้องไปพ่นข้าวมื้ออื่นเนาะเพราะมื้ออื่นพ่นข้าวอยู่หน้าก็ได้ซื้อมาซื้อของกิน ไปพ่นข้าวป้า นี่ว่าจ้างไอเวียงแล้วว่ะอยู่ห้านนี่เขาเจ้าขายเสื้อผ้ามือสองดี ขายดีขายดี เออเอาบ่แม่
มันกัน
เสื้อกันหนาวเว้ยโตเท่าใดเด้ โต
ตัวละ10,000 10,000
โอ้โตละ10,000โตละ20 บาทพี่น้องเอองามอีหลี
บ่20 บาทดอก15บาท
เออ15 บาท
20 บาท10 บาทได้
เสื้อผ้าลายขนาดพี่น้องซ้ำสิเลือกส่งก็มี โอ้เพิ่นก็ลูกค้าก็หลายพี่น้องขายดีเด้อ
เลือกบ่สุด
เออ ส่งก็มี โอ้มีแต่ตัวงามๆ อืม
ส่งตัว10,000 10,000เด้อ
โอ้ราคาเดียวพี่น้องส่งก็โต10,000พอซื้อได้เนาะ ซื้อไปนุ่งนี่เลือกเอา
ตัวละ10นะส่งเสือตัวละ10
ปลาดุก เออเอาบ่แม่เป็ดไปเลี้ยง เออนี่ก็ตัวละ10,000
มาพี่น้องประกาศมาสู้เด้อ จะหน้าเท่าใน30จะหน้า
โอ้มันงามอีหลี มะม่วงก็มี
ดังว่ะ
มา ขายดีอยู่บ่
ซื้อหยัง
<laughs> ว่าซื้อของกินนี่แหละ ซื้อของกินทนค่ะ คนหลายดีพี่น้องมื้อนี้
ได้สนาม
นาก็ไปส่งมาก่อน แกเอาผัก เอาหมดขนม
ตัวใด
เอาเขามานำมานั่ง
มาพี่แม่มาเบื้องนี้ เบื้องนี้เขาจังขายของขายผักขายหยัง
ซื้ออีหยังกันมา
รอเบิ่งก่อน โอ้มะเกียง เอาบ่แม่
เข้าบ่อยาก
มะม่วงก็มีอีเฮ้ย โอ้อยากกินมันเผาอ่ะเฮามันเผา
มันเผาก็แซ่บ โอ้ยค่อยเอามาเท่าไหร่ก็บ่พอดอกมันเผานี่นะ
ป๊า ดมันเผา
ค่อยหาก็มานี่
ถือได้อยู่บ่เดะ
อ้าวปกติตรงนี้นะ
<laughs> อันนี้มาเท่าไรนี่ล่ะ
25 25
มัดหนึ่ง
2 โลครึ่งเฮ็ดจังได้สาวหาเงินสาวหานี่
สหาพันเบิ่งเขาสิเอา
2 โลครึ่งบ่พอใจให้เอาซื้อใหม่เอาบ่เอาบ่
อันนี้เขาสิเดือก
เอาบ่ซื้อใหม่แล้วสองหัวแล้ว
หัวลูกสองหัว
เดี๋ยวซื้อได้แล้วมันหนักมันถือบ่ได้เลย
ไวๆได้แม่บ่มีเวลาเด้อ 25มัน2 โลครึ่งเจ้าจะเอา2 โลก็เจ้าออก
บ่ได้กินมันเผาจักสิว่าจักปีละ
มา เจ้าเจ็ดจังไดแหละ เฮ็ดยากอยู่น่ะกูก็ฟ้าวสั่ง เจ้า2 โลก็บอกเจ้าโลนึงก็บอก
หัวใหญ่เด้อหัวหน่อยแม่แซ่บมันเผานี่
เอานะ2 โล
หัวหน่อยมันเสะ
หัวหน่อยแซ่บบ่
เอา
มันบานเนี่ย
มันเหี่ยวมันแห้ง
ก็แซ่บบ่
7 กิโลเป๊ะแม่ หิวให้แน่เอาให้มันเลยเอาให้มัน มังนาวสี่หน่วยหาลูกหน่วยใหญ่สองหน่วย เออ แล้วหาโมเมนต์มันเฮียออกระบอกตัวเฮียเอาใส่ระบอก
ต้อง
นั่นแหละมันนาน
ลุงพระ
ข่อยจะซื้อใบไปฝากไว้หั่น
ว้าวเลยมันบ่ได้ 3 โลนะ
ก็เว้านำติเฒ่าแม่
3 โลแหละของไฟนี่3 โลหน่อยเอาเลย
บอกว่าเป็น
เอา
บอก
แล้ว
เอาเก้า
เนี่ยไลฟ์สด
สองปีใหม่สาวลาวใต้
ไลไล เอาแล้วหูจ้าข่อยเซย
เนาะ งาน เห็นบ่
อะไรมีคนหูจ้าข่อย
สาวลาวใต้ เห็นตีก็มันนะฮู้จักก็ออกสู้ให้เบิ่งตีจักบาท
เออนะโซ่
แหงโลใช่ครับ เอานะ
เอาตัวได้แม่เขาเลือกเอาตัวนี้ได้เนาะ
โอ้ มาถ่ายเพิ่นนี่เนาะ ตายเฮือนเลย
เฮ็ดจังไหนนี่เอาโลเดียวบ่ เอาเท่าไหร่ลูก เอาโลครึ่ง
หาหัวที่มันบ่บาด
แม่นบ่ว่าสาวลาวใต้
3 โลเศร้าเท่าไหร่ก่อนแม่วะ
แม่นพิมพ์เข้าไปเบิ่งในเด้อปีใหม่สาวลาวใต้
แม่น บ่
ยังเนี่ย
เอาตอนเศร้าเจ็ด
บ่คือว่าเบิ่งก็คือจังว่าบ่อันนั้นนะก็บ่เบิ่งตู้ก็คือจะงามกว่าฮู้นี่ก็
เฮ็ดจังไหนนะเอาโลบ่เดียวออก
โอ้
บ่แม่นได้นางก็ความซื่อเลย
เอาโลครึ่งบ่เออโลสี่อันนี้นะ
ก็สิว่ามันบ่อยากคือ
เอา
แม่นบ่
เอ้อ
จะเคยเบิ่งสิบ่
โอ้ย
อะเร็ว
ไข่นี่กันนะ
เบิ่ง
พี่น้องพอ FC มื้อนี้
คันโทรศัพท์ข่อยเอามาข่อยยังสิเปิดให้เจ้าเบิ่ง
แม่นบ่ขอบใจเด้ออยู่บ้านใดนี่อยู่บ้านใด
ข่อยติดตามอยู่อยู่สารบัญ
โอ้อยู่แซ่นี่บ่
แต่ว่ามันบ่คืออยู่ใน ออกอยู่ในอันไลฟ์สดนั่นก็มัน
แม่นบ่ตัวจริงว่าจะได้ตัวจริง
แต่ตัวจริงมันงามกว่าจังว่า
ว้าพี่น้อง ข่อยสิ <laughs> ข่อยเสียจะได้วันนี้พี่น้องเคินแห้งแล้ว
โอ้โห ดีดีดีใจดีใจคันว่านั่นน่ะออกสดแน่นี่
โอ้ ขอบใจอ้ายหลายๆเด้อ FC คือกันวันนี้ก็ได้
เออแฟนเนี่ยแฟน FC
อ๋อแฟนจ้ะวะ ขายของบ่ได้มาซื้อของ
บ่มาซื้อเครื่อง
โอ้
โอ้เห็นตัวจริงแล้วเด้อบัดนี้เด้อ
เอาลูกรอดไปเจ็ด
เห็นตัวจริงแล้วบัดนี้ โอ้พี่น้องเอ้ยมันเข้า
30
โอ้ย
นี่น่า
พัน
นักเลยนี่นักเลยนี่ชื่อแนวนัก
งาม
เจ้าโลเดียวหมด
ให้ได้จะว่าไปฝากไว้ห่านอันนั้นเกลือปอก ให้ได้แม่มากอันนี้เอาบ่
ได้บ่ได้นางนี่
ของดาวเลย
เอา
รู้สิปัด
ปะ
ใจ
มามามานะมาเบื้องนี้เลยนะ
อะไร
มันไหวเบื้องนี้ลูกยาก
หมอ พอคนถูกจัก
เจ้าหาบ่
30
30
เฮียเลย
อันนี้จังว่าซื้อแนวหนัก พ่อบ่แม่เอาอยู่ว่าหมากอันน่ะ มาเกียกเอาบ่ โอ้ซื้อของมาปลูกแม่
แต่ว่าแม่ซื้อเพชรมาเอาเฟิร์สมึงนะเอาเฟิร์สมึงนะ ซื้อรถซื้อรถ
เออเบิ่ง มือเบิดอันอยู่ก่อน
นั่งนี่เด้
ฮะ พักอันนั้นเขาบอกเอาผักกาดขาวตัวจะบอกของข้าวเหนียว
นี่เฮ้ยสุนดอด
สาจิบ่ได้กิน
พอมาโลเท่าไหร่นี่
80
โอ้โลละ80ก็บ่แพง
ก็บ่แพงเนาะ
<laughs> พอกินอยู่ ติ๊บเขาเขาผู้เขาขายแคมทะ ซ้ำหนึ่งมันสิอยู่เบื้องนั้นติ๊บเขาคนเขามาขาย
อันนี้15
นี่ไปลูก ซื้อวุฒนี่ซื้อหยัง มะพร้าวผักนี่สลัด
กินมาแม่ขยะ
สลัดก็มีได้บอกว่าสิเฮ็ดยำสลัด
กับสิแม่ของมันยาวของโอ้ของมันสีโต ของมันสีโตจะเห็นจะบอกเขาไป ผัวจะหาอยู่บอกเขาว่าอยากให้เมียไปกินเด้อยากกินเด้บอกคงบอกเขาบอกเขาจุด
อืม กองเท่าไหร่นี่ กอง5,000
พอได้ลงมาเล่นตลาด
แล้วกองหนึ่งล่ะ เออเอากองใดวะเออ เอากองได้แม่เลือกบ่เป็นนี่เนาะ หรือว่าเอา
กองนี่เป็นหยังเอ้ยอันนี้กองนี่โอ๊ย
นี่บ่ทันเขาแล้ว
เอาตัวนี้ไปเนี่ย
เอาตัวนี้ก็เอา กอง5,000
5,000
โอ้หานี่ขายหยังวะคือคนเต็ม
ผักหอมป้อมหั่นโอ้ผักหอมป้อมหอม
อันเดียว มัน
มันทิดนี่มีอยู่
บ่แล้วเอาไว้เฮิงหั่นนะเฮ้ย
โอ้
เออตู้เย็นใส่ทิศหนึ่ง
มันทิดมีอยู่มันทิดยังสิเอาลงมาให้อยู่ผักหอมป้อมข่อยเองเด้อตัวนั้นหั่น
มาเท่าไรนี่
5,000
มา5,000
โดย อ่ะลูกอ่ะอ่ะเอาใจ มาปลูกเองบ่ได้ใส่ฝุ่นใส่หยังเกินไปดอก
ยังเท่านี้แหละสอบ
อ้าวใจผักอีตูหั่นมันทิดมีอยู่เอาลงมาใหม่
เดี๋ยวพ่อ
อันนี้เบี้ยบักพริกอันนี้หั่น มันแก่แน่แหละ
เฮ็ดบดก่อนของเรานี่
เนาะเอาไปเตา
10,000บ่
เอาบ่
เอากล่องหนึ่ง
ซื้อเมื่อบ้านที่ไม่ไปกิน
เด้อมาเด้อมาเด้อ
มันแก่
เป็นเบิ้งเขาเอาไป
ตัวนี้สิเอา
เขาแก่แล้วนี่ตัวนี้แก่
บ่ตัวนั้นหันมันอันนี้
เขาเฮ็ดผักไว้
ตัวนี้เขาจะเอาไปสูบ
สุก นี่นี่อยากไรก็งามแท้ๆยังเห็นเขาก็เฮ็ด ในหม้อเมื่อปลูกมัน
แต่ที่เขาหน่อย
อืม เก็บได้ จ้ะในครอบครัวอันนี้5,000อย่างพี่น้องมันมีไม่ได้เฮ็ด5,000เออ
ของข่อยบ่
เตา เตาปลาซิว
<laughs>
ของซิว
ใส่กระติบเขาหน่อย โอ้ เออแม่เห็นได้แม่ได้หมักถั่ว
10,000นาง
10,000วะนี่
อืม
อืม อันนี้มันกระโพดอีสังนี่
ข้าวโพดข้าวเหนียวเฮานี่แหละ
โอ้กระโพดบ้านเฮาเนาะ
กบกับตำเพียงนี่
โอ้กระโพดกกต่ำ
ปักบักใหญ่บักใหญ่โปะปะอม ต้องได้10ได้10
ของในจะเองบ่
ในของข้อยเองแหละ
อ๋อ
บ้านนี้แต่ว่าบ้านเชื่อมันอยู่
ข้อยปลูกเรือปลูกก็เอามาขาย
โอ้โห
แบบว่ามันได้คือสิมันอังข้อยก็บ่เอามาขายป้ามันหาวคากกข้อยก็เอาในมันขาย
เออภายในเนาะ
บักทั่วอีหยังนี่
มักถั่วลาหยาไปติ
อ๋อเท่าไหร่นี่
10
เดี๋ยวมันก็ปวดนั่นบ่ฮะ
เอาบ่
มันมีช่องอย่างช่องแนวนี่
อยากปลูกอยู่บ่กระโพดอันนี้นะ
มักโพดก็ออก
กระโพดอีหยังบัดนี่
ปวดอันนี้นี่
โพดข้าวเฮานี่โพดข้าวเหนียว
มันแข็งบ่
โพดกำกาบบ่แข็ง คันหาวหันแข็ง คันมันหาวค่ะ คันมันจังซำหนึ่งเฮาเอามากินแซ่บๆบานดอกบะ
ใช้ยังเอาจะขนาด
ขอเอาเด้อขอถุงถุง
สองถุง 15บ่ได้บ่
และถุง
เท่าไร
ฮะ
ถุงเดียวเอาอีกบ่
นี่เท่าไหร่นี่
บ่เพราะอะไรทุ่งเดียวก็ปลูก
ต้องหาตัวนั้น
มันบ่มีวันปลูก
เออมันบ่มีหม้องปลูก
มันบ่มีวันปลูก
คือว่า
ตัวนี้จะเอามากระโพดนำบ่ คันมากระโพดข้อยรุดให้5,000ตัวนี้10 15
ข้าวโพด5,000บ่
5,000เอาโลด
5,000ขอเอาอันหนึ่งซั่น
เอาโลด
ซื้อไปปลูกพี่น้อง
เอาแต่นี้บ่นาง
อ่ะ
รุดบ่ได้ส่ำนั้นแหละราคาส่ำนั้น
สมอ
นี่ก็ได้ยังไง เนี่ยจะได้อยู่ได้ขางนะ
เด้อมาเด้อ
หอยเด้อหอยเด้อ10,000 10,000
โอ้เอียน
เอียนทง50นั่ง
ทง50 เออ
แม่นแม่น
พอกินอยู่เนาะ
โอ้ยตัวบางใหญ่บางใหญ่
<laughs>
แตนแมงมันมีเบิด หมาก เต็มมือดี ป่าป่าแห้งคักได้กอด กอโดดพี่โดด
2 โลเอ็ดเด้อหลายเด้อก็ตื่มให้เจ้าเลยเด้ออำได้200,000เลยเนาะยังน้อยหนึ่งเนาะ
เอาพอละ แล้วก็เอา
มาเด้อซีนหมูงามในแม่เด้อ
เอาตัวดูบ่
นี่โลนึง
โดยโดยโดย
มาเด้อกองเลือดเด้อซีนหมูเด้อสาวเด้อโล80 80นี่ซีนสด90
งามแท้ได้นี่
ก้อนเลือดบ่ก้อนหา ก้อนหา1,300ก้อน10จ้ะ
อันนี้เอา 100,000 ก็ได้นี่เอาโลครึ่งเดี๋ยวเออซื้อให้เด้อ
โลกับโลละ 20,000
พอละเอาโลเดียวก็ได้
โลหนึ่งบ่
เออ อันนี้ตับขายจังไดตับ
โล 70อ่ะ
ตับโล70บ่
โดย
เอาซีนหมูบ่เอ่ยเออ
มา ไปเอาตับให้น้องในโลหนึ่ง ตับ
เดี๋ยวเบิ่งเงินก่อนเด้ออย่าเงินบ่พอ
ได้ใกล้แล้วพ่ออีกละเลยเนาะเนาะหน่อยเนาะ
โลรถ
140,000 130,000ก็ได้เอามาใส่ ตื้มหมามเนี่ยอันหนึ่งเนี่ยตื้มหมามน้องเลยนี่เอามา
เท่าไรนี่
140,000ล่ะ
เป็นยังเรา
ตื้มแน่ทิ้งที่แน่นี่เคยดังอ้าว
เอาสาม 2 โลเลยเอา
2 โลเอ็ดอ่ะนะโลเต็มมาตรฐานหมดอ่ะ
แสน
140,000
แสนสี่หัวนี่
โดย140,000เดี๋ยวจะไล่ให้ฟังเอาทงไง
130,000 เป็นยังตัวนี้นี่
ละ
130,000ได้บ่
130,000ก็ได้2 โลเลยเนี่ยค่ะ
เออ
เดี๋ยวทงใหญ่มาใส่ให้ดอกเลยเฮ้ย ทงใหญ่เด้ ทงขาวมีบ่ โดย อันนี้130,000นี่200,000อันนี้180,000ผู้ที่380,000
ตัวได้200,000
นี่200,000
เอารวมกันเป็น 200,000 อ๋อ
โดยรวมกันเป็น 200,000อันนี้สี่ 2 โลโลหนึ่ง90
<laughs> งง โดย
2 โล180,000ล่ะ
เท่าไรลองเวิร์ด
สองคนที่380,000ครับ โดย400,000ก็แต่ไม่ค่อย เดี๋ยวคำเด้อขอบใจหลายๆอยู่ดีมีแห้งเด้อแม่เด้อโดยโดยโดย
โดยขอบใจคือกัน ไป
โดยโดยแม่โดย
โอ้ยใหญ่น้ำพิง
ได้อีหยังมากับไผ
เอ้า มากับอีแม่
สบายดีพี่น้องขี่รถจักรมาบ่
เออซื้อของกินไปพ่นเขา
โอ้
ผมม่วงนี่บ่เพลงอีจิตชื่อนะ
เท่าไหร่2 โล15มากินนี่
จะเสียบ่แม่
เอาหน่อยหนึ่งให้ค่ะ
ตะกี้เจ้าก็สานเป็นแน่เนาะ
เป็น
ซื้อติ๊บข้าวพี่น้อง เริ่มสวยแล้วคนก็เริ่มเบิดเนาะแต่ว่าตลาดคำแปงเป็นตลาดที่คนหลายหลายเลยพี่น้อง คนหลาย
ไป2,000ลูกว่า อันนี้สูงเท่าไหร่นี่ ดีไม่แห้ง
ปะ
ใช้แต่รถเท่านั้น
รถเด้อยู่ฝั่ง เดี๋ยวก่อน ไปไปไว้แล้วเนาะ รถ
เขาเนี่ยเอาไปแบบ
เออ ไปพี่น้องเมื่อละบาทนี่ เงินบ่เบิดบ่เมื่อมาตลาดยามใดก็ดี ได้ของเต็มกระตาเนาะ
นี่แต่แนวหนัก
เอาใส่อันนั้นนำ กระตารถนำ มันเท่า บัดอันน่ะเด้สะซื้ออยู่ว่าเกลือเกียนะ
บ่ซื้อที่ได้สิมีเกลือกิน
ไปพี่น้องเดี๋ยวเฮาเมื่อแล้วก็แวะซื้อเกลือจักหน่อยเนาะแล้วก็ เมื่อเลยบัดนี้
มาดู ห่วงเป็นฝูง
ใส่ถ่าอี สบายดีป่ะลูกมั้ง
จะไม่บาลูก
เอิ้นมาอีมาเอาลูกชิ้น
โอ๊ยโอ๊ยมาสิ
เตะหันเตะหนีเด้อ
นี่มาเอา
เด้สิ เอามาสิ
อันนี้ปลาดุ้งเบิ้ง
ไม่ปนู
เอาถ้วยมา ใส่ซีนนี่
เอา
เอามาให้ไอ้นิ้วน้ำ อันนี้เอา
เอาอะ เอาทุกเมน เป็นลำเลย
ของเลือกเอาไผ่เจ้าอันใดแต่ว่าตัวนี้ของเอื้อย
อะไรของเจ้า
เออ เอื้อยบ่ใส่ดอกน้ำจิ้มน้ำจับ
เราโอน ปู
เตะอันนั้นได้ลูก
มันบ่กินปูอัดมันเนี่ย เอาบักโอนพ่อเพิ่นว่าเพิ่นมักอันนี้เด้อ
อ่ะ เออ
กินบ่ใส่น้ำจิ้ม
ไปพุ่นมันขัดในนี่ไปพุ่นสิเตะนี่ เอาไปพุ่นลูก
ไม่เคย
นี่หมอนิวเอาออกนี้จากนี่มันกีดกับของลูกนี่ ไปพุ่น
กินอยู่นอกก็ล่ะ
บ๊ายบาย
เอาบ๊ายบายปลาลุงนะบ๊ายบายปลาลุงนะ
บ๊ายบาย
อืม